กับพี่น้องหลังจากที่ผมไปยามมาแล้วเนาะกับไปกู้มาแล้วจากตรงไหนตรงหน้าแล้วเรียบร้อยแล้ว นะครับ ตอนนี้มาบ้านแล้วพี่น้อง ปลดหรือว่าเอาปลาเนี่ยประมาณจะเครื่องมือสีเรียวบ่ครับผมนี่ <laughs> ถือกระถือหลายโพดพี่น้อง ครับ
บอกห้ามแกงมาปลดซอย
นี่ครับ
อันนี้ไปพุ่น
ถือกระถือหลายโพด มันนี่แหละครับ
ปลาดุกดอนตัวนี้
ปลาดุกสิร่วมแล้วก็สิประมาณ นะครับเมื่อเช้าเนี่ยครับถืองูก็บอกพี่น้องถืองูก็ถือถือปลา <laughs> งูสองตัว นะครับ
ไปเราไปกูมาเห็นเด็กเล่นนี้นะ
ตำรวจ นี่เก๋แหวะเก๋แหวะเจ้าอย่างมันแหวะไอ้ นี่นะครับ พยายามมาแล้ว
เน่าหมด
ปลาเข็งนะครับ ปลาเข็งเน่า กับปลาเข็งเน่าครับปลาเข็งเน่า นี่นะครับผม มึงเอาโหลด แล้วจีหน่อยจีร้ายล่ะ ว่า นี่ครับเอิ้นคุณตาเพิ่นมา
ซอยปด
มาช่วยมาช่วยนะครับคุณตาลัดตาลัดมาช่วยหลายอีหลีครับผม
คนเดียวคิดว่าปลดไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วคนเดียวกลางวันไม่ไหวนี่ เออ พี่น้องแต่ใช้ตอนกลางวันเนาะครับปลาเข็งกับสิบ่เนาปลาหมอกับสิบ่ตายเนาะกับปลาช่วงนี้เป็นปลาช่วงน้ำขึ้นปลาตัวอ่อน นะครับกระตายไว้
ไม่ไหวหายใจไม่ออก
นะครับ เออหายใจไม่ออกตายไว้นะครับบ่คือปลาช่วง
อ่า
เอ่อ นาแรงนานี่เฮานะครับผม นี่นะครับ มึงกระโดด นะครับ ยึดหลายอีหลี นะครับช่วงนี้เนาะเป็นช่วง น้ำขึ้นเป็นว่าน้ำมาปลากินหมดน้ำรดหมดกินปลา
มามา
เออพี่น้อง ไรหมองไรบอลเนาะว่ากับผมอยากเอาไปให้ เอฟ ซี หมองไหนที่ว่า เออนะครับจุดใดที่ว่า บ่มีปลากินเนาะครับอ่าบ่มีปลากินบ่มีหมองหาปลาบอกง่ายๆ นะครับส่วนว่าพื้นที่ของ ผมอยู่นี่นะครับหมองอื่นก็ได้มีคือกันเนาะครับพื้นที่ของศรีสว่างโพนทรายนี่นะครับผม วันนี้ได้หลายแห้ง หลายบ่หลายก็จะว่าจะโทรปิกอัพไปขนเอาพี่น้อง
อ่า
ปิกอัพ
รวมแล้วรวมแล้วก็ห้าสิบโลกว่า
เอ่อ มันก็น่าจะถึงนะตานะ
อ่า
ครับน่าจะถึงนะนี่เพราะว่ามันเยอะจริงๆครับ ผมจะเอารถปิกอัพไปขนแล้วนะ
มันเยอะอยู่
นะครับ เราเปียไปขนเอานะครับเพราะว่าแบกมาไม่ไหวครับแบกมาไม่ไหว
ไม่ไหว
นะครับเนื่องจากว่าเดินลุยน้ำไปครับ
อ๋อน้ำลึก
เออน้ำลึก
น้ำลึก
รถรถไปไม่ได้ครับรถรถมอเตอร์ไซค์ไปไม่ได้นะครับก็เลยเอารถ
น้ำฮอด
กระบะไปขนเอา
น้ำฮอดเอวเนี่ย
เออน้ำถึงเอวเลยฮอดเอวเลย
น้ำฮอดเอว
นี่นะครับผม
น้ำหลายปลาก็เยอะ
นี่นะครับปลาเยอะ ปลาก็เยอะนะครับปลาเยอะปลาหลาย
ปลาก็เยอะ กาก็มี
เออนะครับผม
กาก็หลาย
เออ หลายส่วนกูแนว
หากินปลา
นะครับวิถีอีสานหาอยากหากินพี่น้อง
เออน้ำก็เยอะ
เออเป็นว่าน้ำมาปลากินหมดนะครับช่วงนี้
น้ำมาคน
เขาในหน้าเนาะครับเขาในหน้ากำลังจะตั้งท้องนะครับ ตั้งท้องแล้ว นะครับน้ำก็จะมาท่วมพี่น้อง
น่าเสียดาย
ชีวิตเจ้าหน้าก็จะนั่นเท่ากับว่าไม่ทางเลือก
เริ่มจะเน่าแล้วเข้าเริ่มจะเน่าเป็นบางที่
นะครับ เออข้าวก็เริ่มจะเน่านะครับ ไอ้ข่าวบางจุดบางบอนนะครับบางที่ที่น้ำนะครับน้ำเขาน้ำขังเนาะครับขังประมาณ เป็นเดือนสองเดือนก็มีครับผมนะครับ ประมาณเดือนกว่าๆแล้วหมดกับสองเดือน แล้วหมดกับประมาณหนึ่งอาทิตย์เจ็ดมื้อเจ็ดวันเนาะครับก็เริ่มเน่าเริ่มเสีย ครับเริ่มเกิดความเสียหายนะครับผมอ่า ตะไคร้หัวนี่พี่น้องตะไคร้เจ็ดเซนเนาะเอาเอ็นว่ามองเจ็ดเซนตะไคร้เจ็ดเซนนะครับบอกได้ถึงหลาย นะครับไม่ไม่ได้เยอะแต่ว่าได้ตัวใหญ่หน้าตานะนี่
เออ
ปลาหมอตัวใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ก็ใหญ่
อ่าครับ
ไข่เล็กก็เล็ก
เพราะว่า แต่กลัวว่าจะ เอาปลาออกแล้วผมบอกที่ประมาณบ่ายสาม
อืม
หน้าตาเนาะน่าจะประมาณบ่ายสามมันนี่นี่ก็ประมาณจะสองโมงครับพอดี
กว่ากว่า
ครับ
บ่ายสามกว่ากว่า
บ่ายสามกว่าๆเพราะจะนั่งเสร็จ
อ่า
ถ้าหากว่าไปใส่นะครับไปเอาลงเอาคายไปลงตอนกลางวันนี่ก็
ปลามันเยอะ
ดีเนาะก็ดีเพราะอะไรครับเพราะว่ามันจะได้ มันจะได้ปลาเข็งปลาหมอเนี่ยครับเป็นๆนะครับมาปิ้ง มาปิ้งมาหนึ่งกระตามยาครับตัวใหญ่ละตานี่ตัวใหญ่มากนะ
ตามศรัทธาตาม
นี่นะ
ตาม
ให้คุณตา
อัธยาศัยจะปิ้ง
เออให้คุณตามา
จะปิ้ง
มาถ้าเกิดว่ามาปลดม่องมาเอาปลาออกจากม่องช่วยมันเยอะเยอะซะเหลือเกินครับผม
ปิ้งจะย่าง
นี่นะผมปลาเข็งไงปลาหมอไงครับ อ่าปลาหมอไง นะครับ <coughs> เดี๋ยวนะครับหลังจากนะครับเสร็จแล้วผมก็จะไปหาที่ลง นะตา หาที่ลงนะครับผมคิดว่าน่านะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ เออพรุ่งนี้ก็เป็นมือ วัน
ก็ออกพรรษา
ออกพรรษาด้วยครับผมอ่าโอ้ออกพรรษา
ปลามาใส่
นะครับ
แกงใส่บาตร
นะครับไปหาป่ามาทำบุญพี่ว่านะครับถ้าหากว่าเนาะ เราก็ต้องหาเนาะเออต้องหามาทำบุญนะครับไม่หาก็ไม่ได้ทำบุญ นะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้ นะครับหมู่บ้านผมเนี่ยครับออกจากบ้าน ยากลำบากแล้วครับน้ำรอบๆมาแล้วนะครับผมอ่า จะออกจากบ้านไปตลาดไปยากครับไปยาก นี่นะครับไปยาก
ติดจนเน่าเลยป่ะ
เออจนเน่ามันติดประมาณสักหนึ่งชั่วโมงก็เน่าแล้วจ้ะ
อืม
ก็เน่านะหนึ่ง
มัน
หนึ่งชั่วโมงเน่าเลย
มัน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 ขึ้นน้ำไม่ได้นะ
เออเมื่อวานก็ตอนค่ำก็มาอีกคุกแปงหนึ่งนะตอนค่ำนะ
มันดัน
ว่าจะไปให้ยายเรือให้ยายน้อยแบ่งกันไป
มันดันไม่ได้
เออ กลัวยายไทยจะเหนื่อยไง
นี่ไปทำนะนั้นให้แม่ด้วย
เออ
ทำขนมด้วยนะวันนี้
เออก็จะเหนื่อยก็จะเหนื่อยก็จะเหนื่อยนี่
วันนี้เขาทำลำบากเพราะว่ามัน
คนคนเดียวมันทำนะครับ เยอะมากครับเยอะมากหลายอีหลีกับพี่น้องหลายอีหลี หลายจริงๆนะครับปลาหลายปลาเยอะนี่นะครับ เมื่อเช้าก็ งูตัวมันเริ่มเลยนะเจ้า
อืม
งูงูเหลือม งูเหลือมอ้อ
ต้องอ้อมจะมากินปลา
เออมันกินปลากินปลาท้อง ป่องเลยล่ะกินปลา
อืมมันจะเห็นปลาติดก็จะกินปลาแต่มัน
อ่า เออปลาติดเลยนี่
จางโดนไข่แล้วก่อน เลยมันเลยติดไข่แล้วก่อน
ปลา เออ เข็งปลาหมอ เมื่อวานนี้ปลาไม่ไม่เน่านะวานไม่เน่านะ แต่ แต่เมื่อวานผมออกไปผมก็ได้หัวเดียวนะเดียวนะเมื่อวานที่ออกไปได้ไอ้คู่กระแปงหัวเดียวมันค่ำก่อนไง มันก็เลยเน่ามาก ค่ำก่อน นะครับ เยอะจริงๆเยอะจริงๆครับหลายอีหลีพี่น้องหลายอีหลี นะครับอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้ติดตามนะครับคลิปต่อไปนะครับช่วงนี้อยู่กับน้ำอยู่กับป่าอยู่กับ หอยเจ้าหน้านะครับส่วนว่าคลิปต่อไปกับจังหวะกันไปนะครับผม อาจจะไปหาพึ่งอาจจะไปทำ นะครับ จะกับ คณะท่านนายกเพิ่นไปแจกของนะครับไปน้ำเพิ่นคณะท่านนายอำเภอ นะครับในฐานะผู้นะครับส่งข่าวท้องที่ท้องถิ่นเด็กน้อยนะครับไปกับ ท่านนายกอบตนะครับใน ในอำเภออำเภอโพนทรายนะครับไทยคณะอบตกันแล้วกันนะครับไป เอื่นกับไปเนาะเราทำหน้าที่เจ้าของ นะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี คุณหมองกุบอลเด้อนะครับที่ให้เกียรติติดตามทางช่องผม นะครับสมชายคนร้อยเอ็ดขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้นะครับดีใจหลายพี่น้อง ดีใจแห้ง นอนกระสิบว่าหลับพี่น้องเอ้ย
กลัวปลาจะติด
นะครับ ปลาติดหลาย
นอนไม่หลับ
เอฟซี ก็ติดตามทางคลิปผมวันละร้อยกว่าคนนะจ๊ะ
กลัวปลาจะติด
เออ เอฟ ซี ติดตาม ทางช่องผมวันละร้อยกว่าคนพี่น้องดีใจนะครับ ดีใจ ที่เจ้าของเนี่ยครับสู่มาดันมาพี่น้อง แต่แรงเกียร์แรงใจจาก เอฟ ซี กูมองกูบอลเนาะครับแต่ว่าผมตอบคอมเมนต์บ่ท่านก็ต้องขอโทษ นะครับเพราะว่าตอบทางช่อง TikTok กระไลช่องทางเพจ ทาง YouTube นะครับสามช่องทางผมก็ตอบ ก็ผมพยายามตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี เนาะครับห่วงกูบอลกันแล้วกัน นะผมว่า เอฟ ซี หลาย นะผมนะครับผม เอฟ ซี หลาย เอฟ ซี เยอะก็ขอบคุณเป็นว่าหมอลำที่ดีได้ก็อยู่กับคนฟังนะครับ ถ้าเขาลำดีปานใดพี่น้องคนบ่ไปฟังคนบ่ว่าดีก็ทำเก่านั่นแหละอ่า คนว่าแค้นที่ดังได้ก็พอคนเป่านะครับ แค้นที่ดีที่ดังก็พอคนเป่า นะครับถ้าไม่มีคนเป่าก็ไม่ดังนะครับผมเปรียบเสมือนนะครับคือกันนี่แหละครับผมทำทุกอย่าง แล้วเขาทำถูกต้องถูกตามกฎกฎชุมชนกฎพี่น้องกฎหมู่นะครับกฎหมู่นี่แหละครับให้นะครับกฎหมายห้องกับประทิมพี่น้องทำตามกฎหมู่และกฎหมาย น้องอุ้ยปลาเข็งใหญ่กับปลาเข็งใหญ่ ปลาเข็งใหญ่กับปลาเข็งใหญ่ครับ
โอ้ยเราไปกัน
ครับเออ
เจ้าใส่ใส่อัน
นี่แหละครับปลาเข็งใหญ่กับปลาเข็งใหญ่ครับมีแต่ปลาเนานะพี่น้องปลาเนา
เดี๋ยว มัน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 แห มันแหอะไรพี่ทัศน์นี่มันแหอะไรเนี่ยมันมองอะไร
เออมองสี่เซน
สี่เส้น
สี่เซนหานะครับ
เก็บขึ้นไปถึงใหญ่
อ่านี่นะครับ
เรื่องใหญ่นี่ปลาโตติด
เงาคาถาแต่มันเดี๋ยวตัวดีน้ำ
เออเอาไปทำปลาแดกทำปลาล่านะครับผมขอบขอบคุณ เอฟ ซี คุณหมองกุบอลกันแล้วกันเด้อพวกข้านะครับขอบคุณ หลายๆ นะครับดีใจหลายพี่น้องดีใจแห้ง ดีใจแห้งเรียกผม
สามอัน
ดีใจแห้งว่านะครับคลิปผมเพจผมนะครับผ่านเกณฑ์ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เรียบร้อยพี่น้อง นะครับ ผ่านเรียบร้อยแล้วครับ
แกยากว่าพี่ทัศน์แกยากว่า
ขอบคุณหลายๆกันแล้วกัน
คือต้องแหงแต่มันสนใจ
นะครับ
แกงเปลี่ยนอีกไหม
เออในมองหาเส้น
หาใช้ ที่เส้นหา
ลุงเทียบจะซื้อคอยจกกาลุงเทียบเอาแบบใดจกกาเบิ่ง
เออ เอาบ้อง
ลุงเทียบอันละเครื่องเด้อ
เออจะซื้อเอาม่องช่วงนี้เอาม่องหาเส้นขึ้นไปโอ้ยสี่เส้นขึ้นไปเด้อ
เอาเครื่องบ่ต้องเอางามเองดอก
ตัวโตมันก็ติดตัวใหญ่มันเล็กก็ติดตัวเล็ก
เอาสี่เส้นห้าเพราะว่าปลาเข็งเราปลดไม่ไหว
ติดเล็กก็ติดปลาเล็ก
อ่านี่ครับพี่น้องถือกระปูครับผมถือกระปูนะครับ กระปูก็เอาครับผมกระปูก็เอาได้ครับผมไอไปได้ปลาหมดสองอะไรบ่
ใส่ใส่ท่านใดค่ะมันไปใส่ลูกเดียวมันก็จะหาซื้อ
ไปใส่ ไอ้ช่วงนี้เด้อช่วงนี้ไปใส่ทั้งแถวโน้นจะสูตรหรือไม่กับแถวทั้งไปโน้นตะบน
ไกลแท้
เขาใส่ตามน้ำ
ทำนะ
เขาใส่ตามน้ำ
เทียบจะไปหามาจะไป
เออเขาใส่ตามน้ำ
เออมามาอ่อนซ่อนปลาเพิ่นค่ะโอ้จะแม่อ่อนซ่อนหลายกินแต่ไปเคียงน้อย
อันนี้ อ่า ครับ ครับใส่ตามน้ำพี่น้องเพิ่นว่าน้ำมาปลากินหมดกับหูกันดีเนาะถ้าน้ำขึ้นท่วมโน่นท่วม
เออนำมาขนขนผ้า
อ่าคู่สาคู่สาพี่น้องหมดปลาก็ไปกินหมดเฮาก็ไปใส่ปลาพี่น้องหมุนเวียนกันไปนะครับ นะครับเพิ่นจังว่านะครับเพิ่นจังว่าน้ำมาปลากินหมดพี่น้อง
นำมาขนผ้านี้
นี่นะครับเออน้ำมาปลากินหมดน้ำรดหมดกินปลาเนาะครับเป็นวิถีชีวิตเป็นวงจรนะครับหมุนไปหมุนมาหมุนมาหมุนไป นะครับเออหมดกินปลาเฮาก็ หมดกินเอ้ยปลากินหมดพี่น้องเฮาก็กินปลานะครับเฮาก็กินปลานะครับไปตามขั้นตอน นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับปลาเข็งตายเนาะครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานหมดเรือผมผมคนเดียวผมไปปลดไปยามบ่ท่านนะครับเพราะว่าปลามันถือหลาย นะครับพี่น้อง
วันนี้ที่เส้นสามอาหาร
ครับปลาถือหลายปลาถือหลายแห้งนะครับ
เหม็น
โอ้ยตำกล่องกับเจ้าน้อย นะครับปลาถือหลายแห้งพี่น้อง นี่นะครับผม ปลาเข็งใหญ่กับปลาหมอใหญ่เนาะครับปลาหมอใหญ่ปลาเข็งใหญ่ แต่เจ้าตัวบอกสาวใช่ นะครับโอ้ยพี่น้องเลย นะครับปลาเขียงไงปลาหมอไงนี่นะครับ ปลาเขียงใหญ่ปลาหมอใหญ่ครับผม เมื่อไหร่นะครับผม หลายอีกครับผมหลายจริงๆเยอะจริงๆครับเยอะจริงๆนะครับเยอะกับหลายอันเดียวกัน นะครับ ทั้งเยอะทั้งหลายทั้งหลายทั้งเยอะ <laughs> นี่นะครับหลายเดียวผม หลายจริงๆเยอะจริงๆครับนี่นะครับหลายจริงๆเยอะจริงๆอ่าเยอะอีเดียวครับผมอ่าอ่ะ นี่นะครับ ครับติดตามนะครับติดตามคลิปต่อไปนะครับผมติดตามคลิปต่อไปกันแล้วกันนะครับอ่าติดตามคลิปต่อไปครับผม อยู่ดีแม่ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณพี่น้องกูมองกูบอลอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ในประเทศไทยเนาะ ครับขอบคุณ เอฟ ซี กูมองกูบอล ครับหลายหมองหลายบอลอยู่ประเทศนอกก็มีพี่น้องขอบคุณ ท่านคุณลุงยุทธคุณประวรอยู่ประเทศ ไต้หวันเนาะคุณ คุณปียฉัตรรัศมีอยู่ประเทศนอกประเทศเกาหลีพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่น้องทางจังหวัด เชียงรายเชียงใหม่เนาะ ขอบคุณทางพี่น้องทางภาคใต้ภาคตะวันออกพี่น้องจังหวัดจันทบุรีเนาะขอบคุณอาเจียเฮียเด้อนะครับมีโอกาส ไปเที่ยวจังหวัดจันทร์ผมก็สิแวะไปเล่นน้ำกันแล้วกันเนาะ พี่น้องกลุ่มกุบอลนะครับ อยู่ดีไหมครับผม ติดตามคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ